สวัสดีค่ะกลับมาพบกับซีรีส์เกาหลีแฟนคลับกันอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะก็จะมีข่าวอัปเดตเกี่ยวกับซีรีส์ใหม่ๆในปี 2021 ว่าจะมีเรื่องไหนบ้างนะคะ โดยเฉพาะคนที่ชอบดู Netflix นั้นส่งสัญญาณซีรีส์ปี 2021 นะคะจัดเต็มแน่นอน เรียกได้ว่าแฟนๆ Netflix นั้นกรี๊ดกันยกใหญ่ ยังไม่ทันจะถึงไตรมาสสุดท้ายของปี 2020 กันเลยนะคะ line up ซีรีส์ Original ซีรีส์เกาหลีของปี 2021 ก็ออกมาแล้วค่ะ คนนักแสดงเบอร์ดังของเกาหลีมาเยอะมากๆ พูดเลยว่าน่าดูทุกเรื่องค่ะ อย่างนี้ใครจะต้านทานอดใจไม่ดูเนี่ยไม่ไหวแน่นอน ดูยาว non-stop โต้รุ่งกันเลยค่ะ Netflix เนี่ยก็เรียกได้ว่ามีซีรีส์ปังๆ ปังปุริเย่เยอะมากจนไม่รู้จะสรรหาคำอะไรมาบรรยายแล้วค่ะ ทุกคนอาจจะเอ๊ะว่าอะไรขนาดไหนนะคะ แต่ปี 2021 เนี่ยจะมีนักแสดงอย่างเริ่มต้นด้วยคนนี้เลยค่ะ กงยูค่ะนำทัพซีรีส์เรื่อง The Silent Sea พูดถึงเรื่องแรกนะคะ ก็ได้ระดับพระเอกอย่างกงยูนะคะ เจ้าของฉายาลมหายใจแห่งภาคพื้นเอเชียค่ะ กงยูเนี่ยไม่ได้เล่นซีรีส์เกาหลีมานาน 5 ปีแล้วนะคะ เท่ากับว่าเป็นผลงาน comeback จอแก้วของกงยูเลยค่ะ โดยกงยูจะมารับบทนำในซีรีส์เกาหลีแนวไซไฟแฟนตาซีเรื่อง The Silent Sea ค่ะ ประกบนางเอกที่เรียกได้ว่ามีงานชุกมากในตอนนี้ค่ะ มีซีรีส์หลายเรื่องค่ะ อย่างเบดูนาค่ะ การันตีความสำเร็จจาก Kingdom นะคะ ผีดิบข้างบัลลังก์เลือดนะคะ ที่มีภาค 1 แล้วก็มีภาค 2 ด้วย แล้วก็ยังมี Stranger ค่ะ ที่ดังมากถึงขนาดมี 2 ซีซั่นค่ะ นอกจากนี้นะคะยังมีจีอุนไอดอลนักแสดงหนุ่ม ที่จะมารับบทสำคัญในเรื่องสำหรับ The Silent Sea นะคะ จะเล่าเรื่องราวของโลกอนาคตที่ขาดแคลนอาหารและน้ำดื่ม เจ้าหน้าที่หน่วยพิเศษได้ถูกส่งตัวไปเก็บตัวอย่างลึกลับ จากสถานีวิจัยรกร้างบนดวงจันทร์ โดยกงยูจะรับบทเป็นฮันยุนแจ หัวหน้าทีมสำรวจภารกิจสำคัญนี้ เบดูนาจะรับบทเป็นซองจีอัน นักชีววิทยาอวกาศ และอีจุนรับบทเป็นยูแทซอก หัวหน้าวิศวกรที่เป็นสมาชิกคนสำคัญของกระทรวงกลาโหม โอ้โห แค่เห็นพล็อตเรื่องนะคะ ก็จัดเต็มมากเลยค่ะ แทบจะอดใจรอดูไม่ไหวกันเลยทีเดียว ต่อกันด้วยคนที่ 2 จองแฮอิน เรื่องนี้นะคะเขาก็ต้องขอพักงานโรแมนติกเอาไว้ค่ะ จะลงแนวซีรีส์สาย dark ค่ะ เรามักจะเห็นจองแฮอินนะคะ เล่นซีรีส์แนวรักโรแมนติกซะมากกว่าค่ะ ก็มีซีรีส์รักรัวๆออกมานะคะ แต่มาเรื่องนี้ค่ะจะเป็นซีรีส์สาย dark กันบ้างนะคะ ซึ่งถ้าใครเคยดูผลงานเรื่องอื่นๆของจองแฮอินนะคะ ที่เขารับบทสมทบ ก็จะรู้ว่าจองแฮอินเนี่ยก็เคยเล่นแนวขรึมๆ ก็ดูมีรังสีความน่ากลัวได้อยู่เหมือนกันสำหรับซีรีส์เกาหลีทาง Netflix นะคะ เรื่องที่จองแฮอินจะนำแสดงนั้น ชื่อเรื่องว่า DP ค่ะ สร้างมาจากเว็บตูนชื่อดัง เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับอันจุนโฮ นายทหารหนุ่มในหน่วยสารวัตรทหาร DP รับหน้าที่จับกุมการหนีทหาร เขาได้พบกับความวุ่นวายและสถานการณ์สุดซับซ้อนที่คาดไม่ถึง ทั้งยังเจอกับความไม่ชอบมาพากลประเด็นต่างๆในกองทัพ เรื่องนี้จะสะท้อนสังคมด้วย นอกจากจอแฮอินแล้วนะคะ ก็ยังมีคูโยวาน คิมซองยุน และซนซกคูร่วมแสดงอีกด้วยค่ะ มาถึงเรื่องต่อไปค่ะ Squid Game งานนี้นะคะได้นักแสดงเบอร์ใหญ่นะคะ อย่างนักแสดงรุ่นใหญ่ตัวท็อปตัวพ่อของวงการบันเทิงเกาหลีเลยค่ะ ซึ่งปกติแล้วนักแสดงคนนี้จะเล่นภาพยนตร์ซะมากกว่านั่นก็คืออีจองแจค่ะ ซึ่งเราเห็นเขาเยอะมากในภาพยนตร์อย่าง Along with the God นะคะ The Thief และอีกหลาย ๆ เรื่องค่ะ เรื่องนี้นะคะยังมีนักแสดงอย่างพัคแฮซูค่ะ พระเอกจากซีรีส์ที่โด่งดังมากอย่างไพศาลเพย์แบ็กนะคะ มาเจอกันเรียกได้ว่าเป็นฝีมือระดับสุดยอดทั้งคู่เลย Squid Game นะคะก็จะเป็นซีรีส์เกาหลีที่พูดถึงเกมการเอาชีวิตรอดชิงเงินรางวัลกว่า 4.56 หมื่นล้านวอน โดย 2 นักแสดงนำเนี่ยจะรับบทผู้ชาย 2 คนที่ชีวิตล้มเหลวค่ะ และตัดสินใจเข้าร่วมเล่นเกมนี้ มีความน่าสนใจมากๆ เกี่ยวกับเกมเอาตัวรอดนะคะ โอ้โห แค่เห็นชื่อนักแสดงพระเอก 2 คนเนี่ย ก็เรียกได้ว่าตาค้างแล้วค่ะ ต่อกันด้วยพระเอกคนนี้ค่ะ ยูอาอินกระโดดมารับเล่นซีรีส์เกาหลีนะคะ ต้องบอกเลยว่าปกติแล้ว ยูอาอินนะคะจะเล่นหนังซะมากกว่าค่ะ เราไม่เห็น ยูอาอินเล่นซีรีส์เกาหลีมานานกว่า 4 ปีแล้วค่ะ ซึ่งเรื่องนี้นะคะเขาจะกลับมาพร้อมกับเรื่อง Hellbound ค่ะ ผลงานกำกับจากยอนซังโฮค่ะ ผู้กำกับชื่อดังที่กำกับภาพยนตร์เรื่อง Train to Busan และ Peninsula นะคะ และนอกจากนี้นะคะก็ยังมีนักแสดงสายคุณภาพอย่างพักจองมินนะคะ ที่จะมาร่วมทำให้โปรเจกต์หนังเรื่องนี้ตื่นเต้นขึ้นไปอีกระดับค่ะ Hellbound นั้นจะเป็นซีรีส์เกาหลีแนว thriller ระทึกขวัญที่สร้างจากเว็บตูนค่ะเล่าถึงเรื่องราวของสิ่งมีชีวิตเหนือธรรมชาติ ที่จู่ๆนั้นก็ปรากฏตัวขึ้นบนโลก และพิพากษาโทษส่งผู้คนไปลงนรก โดย ยูอาอินนั้นจะรับบทเป็นจองอินซูค่ะ ผู้นำลัทธิทางศาสนาหนึ่ง ที่เชื่อว่าการมาของเทพเจ้าแห่งความตายนี้คือประสงค์ของพระเจ้า ส่วนพักจองมินนะคะจะรับบทเป็นแบยองแจ โปรดิวเซอร์สถานีโทรทัศน์ที่ลงไปเจาะขุดประเด็นข่าวเกี่ยวกับเรื่องนี้ค่ะ แค่พล็อตก็สัมผัสได้ถึงความระทึกขวัญแล้วนะคะ ใครเป็นแฟนคลับ ยูอาอินเนี่ยก็ติดขอบจอรอดูต้นปีหน้ากันเลยค่ะ นอกจากนี้นะคะก็ยังมีซีรีส์อีกหลายๆเรื่องค่ะ อย่างเรื่อง Move to Heaven ค่ะ ที่ได้นักแสดงอย่างอีแจฮุนและทังจุนซังนะคะ มาถ่ายทอดเรื่องราวใน Move to Heaven ค่ะ เรื่องนี้นะคะจะมีพล็อตเรื่องที่น่าดูมากค่ะ และนักแสดงที่มารับบทนำก็ยังแสดงดีมากอยู่แล้วค่ะ สำหรับเรื่อง Move to Heaven นะคะ ก็จะได้อีแจฮุนจากเรื่อง Architecture 101 นะคะ หนังที่ประสบความสำเร็จมากๆค่ะ แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งที่เขาเล่นอย่าง Where Star Land นะคะ และล่าสุดในหนังเรื่อง Time to Hunt นะคะ พร้อมด้วยนักแสดงอย่างทังจุนซังค่ะ หนึ่งในแก๊งสมุนผู้กองรีจองฮยอกนะคะ จาก Crash Landing on You ค่ะ มารับบทนำเล่าเรื่องราวการเรียนรู้ชีวิตของคือรู เด็กหนุ่มที่มีอาการแอสเพอร์เกอร์มีปัญหาในการเข้าสังคม และซังกูชายหนุ่มที่หยาบคาย เย็นชา แถมเพิ่งออกจากคุก แล้วซังกูเนี่ยก็ต้องมาช่วยดูแลหลานชาย พร้อมกับช่วยดำเนินธุรกิจ Move to Heaven ที่รับจัดการสิ่งของและสถานที่ของผู้เสียชีวิต เมื่อซังกูที่หยาบกระด้างได้มาดูแล คือรูที่ใสบริสุทธิ์ พวกเขาค่อยๆเรียนรู้ความหมายของชีวิต รวมถึงเรื่องราวในการทำงานที่พวกเขาได้รับรู้จากร่องรอยสุดท้ายที่ผู้คนนั้นทิ้งไว้ก่อนเสียชีวิต บอกเลยว่าน่าจะเป็นซีรีส์ที่ซึ้งอีกเรื่องหนึ่งเลยค่ะ ปิดท้ายกันด้วยเรื่องนี้ค่ะ เป็นซีรีส์ที่หลายคนนั้นรอคอยอย่าง Love Alarm ซีซั่น2นะคะ เรียกได้ว่าซีซั่นแรกนั้นทำให้ผู้คนติดงอมแงมมาก และทิ้งปมค้างเติ่งไว้ให้ผู้ชมนั้น อารมณ์ค้างกันมานานมากค่ะ และในปี 2021 เนี่ยก็ได้ฤกษ์ออกอากาศแน่นอนค่ะ มาสานต่อเรื่องราวความรักมิตรภาพของเพื่อนและการเติบโตของหนึ่งหญิงและสองชาย โดยยังคงได้นักแสดงชุดเดิมนะคะ ทั้งคิมโซยอนในบทคิมโจโจ หญิงสาวที่มีอดีตอันขมขื่นซงคังในบทวังซอนโอ ชายหนุ่มคนดังของโรงเรียน และจองการัมในบท ฮีฮเยยอง เพื่อนสนิทของวังซอนโอที่แอบชอบคิมโจโจอยู่เหมือนกันค่ะ สำหรับเรื่องนี้ถ้าใครจำได้นะคะ Love Alarm เนี่ยจะเป็นซีรีส์ที่เกี่ยวกับแอปพลิเคชันในสมาร์ทโฟนที่จับความรู้สึกของคนในระยะ 10 เมตร โดยจะแสดงผลเมื่อมีคนที่ชอบคุณอยู่ในระยะ 10 เมตร ซีรีส์จะพาเราไปสำรวจความรักที่แตกต่างจากรักโรแมนติกทั่วไปของวัยรุ่น เรียกได้ว่าดูได้ทุกเพศทุกวัยค่ะ line up แน่นขนาดนี้เตรียมตัวเตรียมตารอดูปี 2021 กันเลยค่ะ แต่ละเรื่องคือไม่มาแบบเบาๆจัดเต็ม